สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ภาค ห้า เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ เอ็ม ห้า วี สิบ นะครับ ตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เพราะมีแค่โฉมเดียวที่ได้ใช้เครื่อง วี สิบ นะครับ <laughs> วันนี้อยู่กับ BMW เอ็ม ห้า อี หกสิบ นะครับ ใน เอ็ม ห้า จะเป็น Generation ที่ สี่ นะครับ จะเป็นโมเดลปี สองพันสี่ แต่ผลิตจริงๆ ปี สองพันห้า นะครับ จนถึงปี สองพันสิบ เลยนะครับ ตัวนี้จะอยู่บนพื้นฐานของ BMW Series ห้า Generation ที่ ห้า นะครับ ไม่งงนะ เอ็ม ห้า Gen สี่ แต่พอเป็น Series ห้า จะเป็น Gen ห้า เพราะว่า Series ห้า ใน Gen หนึ่ง ไม่มีตัว เอ็ม ห้า นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Series ห้า จะผลิตในปีแรกคือปี สองพันสาม วางขายจนถึงปี สองพันสิบ เหมือนกันนะครับ ในตัวนี้จะมีทั้งหมดสอง body นะครับ body แรกคือของเราตัวนี้คือตัว สี่ ประตูซีดานนะครับ เห็นไหมเป็นรถเก๋งนะครับ แล้วก็จะมีโฉม ห้า ประตู wagon นะครับ แต่ บี เอ็ม จะใช้ชื่อว่า Touring นะครับ รหัส body จะต่างกันนะครับ ในตัวซีดานจะเป็น อี หกสิบ นะ ในตัว ห้า ประตูจะเป็น อี หกสิบเอ็ด นะครับ ในตัว เอ็ม ห้า เนี่ยผลิตทั้งหมด ห้า ปีนะครับ จะวางขายเขาเรียกอะไรผลิตทั้งหมด สองหมื่นห้าร้อยแปดสิบเก้า คันนะครับ เป็นตัวซีดาน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ คันนะครับ แล้วก็เป็นตัว wagon หนึ่งพันยี่สิบห้า คันนะครับ ถือว่าเป็น rare item มากเลยนะครับ แล้วก็ตลาดใหญ่ที่สุดของ BMW เอ็ม ห้า คือ United States นะครับเรื่องอเมริกานั่นแหละนะครับ ไปขายไปได้ทั้งหมด แปดพันแปดร้อย คันนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องวางหน้าขับหลังนะ ตัวนี้นี่ครับ วี สิบ นะครับ มาเข้าเรื่องของน้ำหนักก่อนเลยแล้วกันนะครับ น้ำหนักของตัวธรรมดาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ในตัว wagon จะเพิ่มมา หนึ่งร้อย กิโลคือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า กับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะ ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่อง ห้าพัน ซีซี วี สิบ เอ็น เอ นะครับ องศาเฉียงกระบอกสูบอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ ซีซี ที่ถูกต้องจะเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี รหัสเครื่องจะเป็น เอส แปดสิบห้า บี ห้าสิบ นะครับ แรงม้าตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อย แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบ torque ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่ หกพันหนึ่งร้อย รอบนะครับศูนย์ถึงร้อยรถคันนี้จะอยู่ที่ สี่จุดสี่ วินะครับศูนย์ถึงสองร้อย อยู่ที่ สิบสามจุดห้า วิ top speed จะล็อกกล่องอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าสามารถเพิ่มซื้อเพิ่มเป็น M Drive Package ได้ top speed จะไปอยู่ที่ สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จาก สองร้อยห้าสิบ ไป สามร้อยห้า เลยนะครับ ตัวนี้ศูนย์ถึงเขาเรียกอะไรล่ะ สี่ร้อย ไมล์นะครับ หรือว่า เอ้ยเขาเรียกอะไร สี่ร้อย เมตรสิ ไม่ใช่ สี่ร้อย ไมล์นะครับ <laughs> สี่ร้อย เมตรจะวิ่งอยู่ที่ สิบสองจุดสาม วินะครับ ในเขาเรียกอะไรอ่ะ ในห้องคนขับจะปรับระดับได้นะครับ เครื่องจะมีทั้งหมด สาม โหมดนะ ในโหมดแรกจะเป็นตัว สี่ร้อย พี กับ พี ห้าร้อย แล้วก็ พี ห้าร้อย เอส นะครับ ในตัว พี สี่ร้อย จะเป็น สี่ร้อย แรงม้านั่นแหละนะครับ พอ ห้าร้อย ก็ ห้าร้อย แรงม้า พอเติม S เข้ามาข้างหลัง คือโหมดสุดท้าย โหมดที่แรงที่สุดคือ ห้าร้อย แรงม้านั่นแหละนะครับ แต่ว่าเขาได้เพิ่ม ต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนคันเร่งไฟฟ้านะครับ มันก็เลยเหมือนว่าเพิ่มการตอบสนองของคันเร่งให้มันแรงยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็ติดเท้าขึ้นนั่นเองนะครับ แต่รถไม่ได้แรงขึ้นแต่อย่างใดนะครับ เขาแค่หลอกๆมานะ <laughs> ในส่วนของเรื่องเกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed ทั้งหมดนะครับ จะมีแค่ North America นะครับที่ได้เป็นเกียร์หก speed manual มานะครับ แค่โซนเดียวนะครับ นอกนั้นจะเป็นเกียร์เจ็ด speed ออโต้หมดเลยนะครับ ในส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จะอยู่ในตัวของ BMW เอ็ม หก นะครับ ในโฉมปีเดียวกันคือปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบ นะครับ เอ็ม หก อี หกสาม กับ หกสี่ นะครับ แล้วก็จะอยู่ในนอกค่ายคือ Wiesmann นะครับ จี ที เอ็ม เอฟ ห้า นะครับ ตัวนั้นจะได้อัปเกรดแรงม้าขึ้นไปเป็น หกร้อย แรงม้า แล้วก็จะอยู่ใน Fisker Retigo วี สิบ นะครับ ตัวนั้นจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ แรงม้านะ ในส่วนของค่าย บี เอ็ม ก็ได้ใช้แค่สองรุ่นนั่นแหละนะครับ นั่นคือตัว เอ็ม ห้า กับ เอ็ม หก นะครับ แค่ตัวเดียวเลย แล้วก็ตัวแรกเขาเรียกอะไรอะตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ที่ได้ได้เครื่อง วี สิบ นะ นี่ไง เอ็ม ห้า บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ โคตรเท่นะ <laughs> ก็ไปไปขับรถเล่นกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรื่องซีรีส์อีกนิดนึงเดี๋ยวมีฝาก เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันตอนขับรถเล่นนะ อ่าเรามาอยู่ข้างนอกแล้ว วี สิบ นะครับ เป็นเครื่อง เอ็น เอ นะ วี สิบ เอ็น เอ เยอรมันนะครับ เนี่ยเสียงได้ไหม <laughs> แต่เสียงมันจะไม่ได้แบบว่าแสบหูเหมือนซูเปอร์คาร์เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเครื่องวางหน้าไง ท่อมันออกข้างหลังนะครับ ระยะการเดินท่อมันค่อนข้างยาวนะ และด้วยความที่มันเป็นรถแบบว่าแนวหรูหราด้วยมั้งนะ เป็นเกียร์ซิงเกิลเอ้ยเออถูกแล้วเป็นเกียร์ single clutch นะครับ ด้วยความอยากรู้อ่ะผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเว้ยว่าแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู มันมีเครื่อง วี สิบ แบบว่ากี่รุ่นมั่งนะครับ รุ่นที่เป็น production นะครับ ใช้คำว่า production คือผลิตขายเป็นรถบ้านรถธรรมดาปกติอ่ะมีแค่ตัวเดียวคือของเรานี่แหละนะครับ ส่วนอีก สองตัวจะเป็นเครื่องรถแข่งของ เอฟ วัน นะครับ จะเป็นเครื่องรหัส อี สี่สิบเอ็ด กับ พี แปดสิบ นะครับ จะขอพูดร่วมรัดเหมือนกันเลย เพราะว่ามันเป็นเครื่องเดียวกันเลยคือเขาเรียกอะไรอะ ซี ซี เท่ากันนะครับ เป็นเครื่อง สามพัน ซี ซี แต่เครื่องคนละตัวนะ เมื่อกี้เราบอกไม่เหมือนกันนะครับ เราขออภัย ในโฉมของ อี สี่สิบเอ็ด จะต่างจาก แปดสิบ ตรงที่ องศาเฉียงกระบอกสูบจะเป็น เจ็ดสิบสอง องศานะครับ พี แปดสิบ จะเป็น เก้าสิบ องศานะครับ เป็นเครื่อง สามพัน ซี ซี วี สิบ นะครับ เอ็น เอ นะ ไม่มีเทอร์โบนะ แรงม้าของตัว อี สี่สิบเอ็ด จะอยู่ที่ แปดร้อยสิบ แรงม้า ในส่วนของ พี แปดสิบ จะอยู่ที่ เก้าร้อย แรงม้านะครับ ในส่วนของ Redline นี่โหดมาก สามพัน ซี ซี วี สิบ ไม่มีเทอร์โบ แบบว่าระดับ แปดร้อยเก้าร้อย ม้านี่โคตรโหดเลยนะครับ Redline ของ อี สี่สิบเอ็ด จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รอบนะครับ ที่แรงม้าสูงสุดนะ แต่ว่ามันยังไปได้อีกนะ เครื่องยนต์นะ ในส่วนของ พี แปดสิบ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน รอบเลยนะครับ โคตรโหดเลย <laughs> โหดจัดๆนะครับ เสียงมันถึงได้แบบว่าหวานแสบหูนะครับ ในส่วนของ E เท่าไหร่นะ สี่สิบเอ็ด รู้สึกว่าจะใช้ในช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสอง นะครับ และพอเป็นปี สองพันสาม ถึง สองพันเก้า ก็จะเป็นตัวของ พี แปดสิบ แล้วนะครับ ทีมที่ใช้ก็จะเป็น William เอฟ วัน นะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งคือตัวอะไรนะ Sauber นะครับ Sauber Motorsport นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู แบบว่าหลังจากที่วิลเลียมถอนตัวคือผมไม่รู้นะในส่วนของเนี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าทีมวิลเลียมเขาถอนตัวจาก เอฟ วัน หรือว่าเขายกเลิกไปใช้เครื่องของแบรนด์อื่นนึกออกปะอืมนั่นแหละนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เลยไปซื้อตัวของทีม Sauber มานะครับ แล้วก็มาทำเป็นทีมโรงงานของตัวเองนะครับ ใช้ชื่อว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Sauber เอฟ วัน Team นะครับ ในปี สองพันหก ถึง สองพันเก้า นะครับ แล้วก็ถอนตัวออกไป เพราะว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จมั้งนะครับ และทีม Sauber ก็ไปใช้เครื่องของ Ferrari นะครับทำไมถึงหยิบ Ferrari มา เพราะว่าคลิปหน้าเราจะไปเล่น Ferrari ไงล่ะ <laughs> เชี่ยเลี้ยวยากว่ะ เลี้ยวไม่ไปเลยอะ หลายๆคนก็อาจจะคิดแบบว่า เอ้ย ห้าพัน เอ้ยเขาเรียกอะไร ห้าร้อยม้าเฮียจะห้าพันก็บ้าแล้วใช่ไหมห้าร้อยม้าเลยนะ มันต้องแรงระดับซุปเปอร์คาร์เลยใช่ไหมก็บอกว่า เอาจริงๆมันก็แรงแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปเทียบกับซุปเปอร์คาร์ก็คงไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดจะเทียบให้แบบว่า weight เท่าๆกันก็ต้องเป็นตัว Lamborghini Gallardo ใช่ไหมไปหาข้อมูลมาให้นะครับ Gallardo นะปีแรกจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม แรงม้านะครับ ในตัว วี สิบ นะ ตัว ห้าพัน ซีซี วี สิบ เห็นไหม ซีซี เท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าน้ำหนักของ Gallardo จะอยู่แค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า แหละกิโลกิโล หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะครับ เอากิโลเป็นตัวตั้ง เอาแรงม้าเป็นตัวหาร ในตัว Gallardo gen แรก จะตกเท่ากับเท่าไหร่นะ สามจุดสองสาม กิโลต่อแรงม้าหนึ่งตัวนะครับ และพอเป็น Gallardo ในปีเดียวกันกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู คือปี สองพันหก นะครับ แรงม้าจะโดดและตัวนั้นจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสาม แรงม้าเลยนะครับ เอามาหารเท่าเดิมนะครับ มันจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลต่อแรงม้าหนึ่งตัวนะครับ และ เอ็ม ห้า ล่ะอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็เอาเหมือนเดิมเลย หนึ่งแปดห้าห้า เป็นตัวตั้ง แรงม้าเป็นตัวหารคือ ห้าร้อย จะตกอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหนึ่ง กิโลต่อหนึ่งแรงม้านะครับ เห็นไหม แรงม้าหนึ่งตัวแบบน้ำหนักเยอะกว่า นั่นหมายความว่าความพริ้วความแรงก็จะน้อยกว่า นึกออกไหมครับ แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่แรงนะ มันแรงมากๆนะครับ แต่จะไปเทียบไม่ได้ดิใช่ไหม เพราะว่าคันนี้มันออกแนวรถแบบว่าแนวซีดานนะครับ ถ้าเกิดเอาแบบว่าบรรทุกของคันนี้บรรทุกได้เยอะกว่าแน่นอน นึกออกปะ สำหรับคนที่แบบว่าชอบความแรงแล้วก็ ต้องการขนของเยอะๆด้วยใช่ไหม โคตรโหดเลยนะเว้ย และส่วนเขาเรียกอะไรนะ ในตัวของตัว gen ก่อนหน้าของก่อนล่าเราอะตัว เอ็ม ห้า Gen สามอะ body รู้สึกว่าจะ อี สามเก้า มั้งนะครับ ตัวนั้นจะใช้เป็นเครื่อง สี่พันเก้าร้อย ซี ซี วี แปด เอ็น เอ นะครับ แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ตัวนะครับ แล้วก็พอเป็นตัวใหม่กว่าเราคือตัวโฉม เอฟ สิบ นะครับ เท่มากผมก็ชอบเลย เอ็ม ห้า Gen ห้า เอฟ สิบ นะครับ ตัวนั้นจะใช้เป็นเครื่อง สี่พันสี่ร้อย ซี ซี วี แปด และลด ซี ซี ลงมานะครับ แต่ว่าได้เพิ่มมาคือเครื่อง Twin Turbo นะครับ แรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม ตัวนะครับ โดดไปแล้ว ในเกมนี้รู้สึกว่าจะมีมั้ง เดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตแล้วกันนะครับ แอบงกนะ แม่งมีแบบว่าล็อกกล่องด้วย สองร้อยห้าสิบ <laughs> คุณอยากแบบว่าอยากแรงเหรอ คุณต้องซื้อแพ็กเกจเพิ่มอะใช่ไหม มันไม่รู้ว่ามันเหมือนแบบว่ามอเตอร์ไซค์หรือเปล่าไงในตัว เอส พันนะนะครับถ้าเกิดแบบว่าเรามันจะมี run-in น่ะถ้าเกิดเป็น run-in แบบว่ามันจะไม่ปลดแรงม้าเพิ่มมาให้เว้ยจนกว่าคุณจะแบบว่าวิ่งครบ หนึ่งพัน กิโลแล้วเข้าไป service แรกอ่ะอ่านั่นแหละเขาจะปลดแบบว่าโหมดโหดมาให้นึกออกปะไม่รู้ว่ารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าและไอ้ M Driver Package นี่จะเป็นแบบว่าแพ็กเกจเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แนว touring อะเนาะรถเครื่องอื่นๆนิดนึงไม่หวือหวานะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็น เอ็น เอ ด้วย แต่งรถกันดีกว่าเสียเวลาเนาะ ไอ้เจอได้ เอ็ม ห้าสิบ ใช่ไหม ปี สองพันเก้า BMW เอ็ม ห้า นะครับอย่างเงี้ย เรามาดูกันก่อนเลยนะครับรถคันนี้เดิมๆเป็นเครื่อง เอ็น เอ นะสเปคเดิมๆคือแรงม้าห้าร้อยแรงม้า torque ห้าร้อยยี่สิบนิวตันเมตรน้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ กิโลนะครับรถหน้าหนัก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะความจุกระบอกสูบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีนะครับวางเป็นเครื่อง สอง เจ ได้นะครับ สามพัน หก สูบเรียงเทอร์โบนะครับแล้วก็เป็นเครื่อง วี สิบสอง ได้ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น สี่พันเจ็ดร้อย ซีซี นี่จะเป็นเครื่องของไอ้นี่นะ เบนซ์นะครับ Mercedes เอ เอ็ม จี ไอตัว จี ที อาร์ ป่าวะ น่าจะใช่นะครับเป็นรถขับหลังนะ แปลงเป็นขับสี่ได้แต่ไม่แปลงแล้วกันนะครับเราจะไปแบบโหดๆเลยเลยไปเครื่องเดิมด้วยแต่เราจะขอยัดโบให้เขาแล้วกันนะครับเป็นเครื่อง twin turbo นะครับใส่ไปเลย ชุดแต่งล่ะน่าจะแต่งอะไรไม่ได้นะครับ ใส่ได้แค่ลิ้นหน้านิดหน่อย เลี้ยวเพิ่มขึ้นหนึ่งแต่ว่า top speed หายไปห้าเพราะงั้นไม่ใส่แล้วกันนะครับสปอยเลอร์หลังก็เหมือนเดิมเลยโง่ๆสไตล์เกมนี้นะครับไม่มีอยู่ทรงเดียวนี่แหละทุเรศทุลังจัด <laughs> เดิมๆเห็นเหมือนมีเป็นตูดเป็ดด้วยนะครับเห็นไหมดูนี่เห็นไหม ducktail นิดนึงนะครับมันติดกับตรงไหนวะ มันไม่มีอ๋อนี่ไงมีรอยเว้านิดนึงนะครับเราจะไปกันแบบเดิมๆ clean clean เลยใส่หมก ถ้าเกิดกูใส่แม็กเดิมกับคลิปที่แล้วจะมีคนด่าเนี่ย คือแบบแนวนี้มันต้องมาแบบนี้อ่ะมันต้องแบบว่า แนวนี้อ่ะเออมันต้องเป็นแม็กเงี้ยใช่ปะล่ะ <laughs> แนวหรูหราหมาเห่าอ่ะ ทำไมหมาต้องเห่าด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ จริงๆแบรนด์คู่บุญของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ต้องเป็น บี บี เอส ป่ะแต่ว่า offset มันไม่ลึกอะนะครับมันไม่ติดลบมันน้อยอะ ผมชอบแบบ off ลึกๆเว้ยแต่ไม่เป็นไรใส่ไปแล้วกันนะครับ แบรนด์คู่บุญ <laughs> ล้อเดิมๆจะเป็นสิบเก้านิ้วนะยางสองห้าห้า สี่สิบ สิบเก้านะครับ เราใส่เป็นยี่สิบนิ้วไปแล้วกันนะครับรถบ้านยางบางนะ ข้างหลังเท่ากันแต่ข้างหลังไซส์ยางจะเป็นสองแปดห้านะครับ ขยายไปเพื่อน สามสองห้าไปสัตว์รถแดกเลย โหดจัดเนี่ย <laughs> โป่งซุ้มล้อเขาเรียกอะไรนะขยายขยาย camber ลอง spacer ไอ้สัตว์ขยาย camber เฮีย ดูล้นไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปใส่ช่วงล่างแล้วมันจะเป็นปรับ camber เข้าไปนะครับมันก็จะหุบเข้าไปนิดนึงนะครับ เบรกไม่ได้โลโก้ M เหรอมึงงกไปปะวะใช่ปะไม่ได้เรื่องเลย ไอ้ยี่เป็นไงพอใส่ชุดแต่งเลสแล้วเอ้ยเขาเรียกอะไรช่วงล่างเลสผิดผิดถูกถูกแกพูดอะไรใช่ปะ เห็นไหมมันหุบเข้าไปนิดนึงหุบเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ <laughs> แต่งๆมันเข้าไปอย่าไปเสียเวลาใช่ปะ เอ้ย roll bar ลืมลืมไม่เอาไม่เอาเฮียกูรถบ้าน ใส่ซะเต็มลำเลย <laughs> พอใส่แล้วมันมองเห็นข้างในด้วยเวลาขับแบบผมเลยไม่ค่อยชอบเป็นมาดูดิ คนนั่งหลังมันนั่งไม่สบายใส่ไปทำไมอ่ะใช่ปะอันนี้พอแล้ว ลดน้ำหนักให้เข้ากันนะครับหายไปสามร้อยหกสิบหกกิโลเลยนะโคตรโหดเลย เสียงท่อกันเลยนะครับไหนๆเราก็ ทำเครื่องละ อันนี้เป็นท่อเดิมนะครับท่อสต็อกนะ อันนี้เป็นท่อสปอร์ตนะครับ ไหนมีความมีความเสียงแผ่ออกมานิดนึงอันนี้ท่อ race นะครับ สปอร์ตดังกว่า <laughs> เอาจริงๆไหมท่อสปอร์ตดังกว่า อันนี้คือแบบเสียงอั้นๆน่ะ ไม่เป็นไรเราใส่ไปเราเน้นแรงเราไม่สนอยู่แล้ว เทอร์โบนะเหมือนเดิมแหละใส่ anti-lag ได้นะครับแต่ไม่ใส่แล้วกันเพราะว่ามันน่ารำคาญ ดูดิ รัวเป็นปืนกลนี่ครับ มันไม่มีแบบว่าตุ้มเดียวแบบแต่งทีเดียวเสร็จแล้วอะแบบกดปุ่มเดียวแล้วแต่งให้แบบแต่งเต็มอะ มันมีแต่แต่งแบบเป็นคลาสอะแบบ เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยนะครับเวลากดแต่งอะ ป่ะน่าจะครบแล้ว เกียร์นะครับ ใส่คลัชก่อนใส่แล้วไม่เพิ่มเลยวะปกติใส่แล้วแบบว่ามันจะทำให้เข้าเกียร์เร็วขึ้น <laughs> เกียร์เดิมเป็นออโต้เจ็ด speed นะครับ พอหกแล้วมันโดดไปแปดเลยใช่ไหมเพราะเดิมๆมันเป็นเจ็ดไง มาเราแต่งอะไรไปบ้างนะสำหรับรถคันนี้นะครับเดิมๆห้าร้อยแรงม้าเพิ่มมาเป็นเก้าร้อยสิบสองแรงม้า torque ห้าร้อยยี่สิบนิวตันเมตรเป็นแปดร้อยเก้าสิบเก้านิวตันเมตรน้ำหนักจาก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ กิโลเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะครับหน้าหนักห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซีซีเพิ่มขึ้นมาสี่ร้อยนะครับก็ไปเดี๋ยวดูเดี๋ยวมันทำสีอะไรได้บ้าง เดิมๆอันนี้เป็นสีขาวนะครับที่เราใส่อยู่นะแล้วก็ใส่เป็นสีดำได้นะครับดำออกแนวแบบเขียวๆด้วยเนาะสีน้ำเงินเข้มนะครับสีแดงนะสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีน้ำเงินเพราะว่า บี เอ็ม แม่งแบนสีน้ำเงินยังไงล่ะ <laughs> เยอะจัด <laughs> สีเทาออกทองทองอันนี้สายหรูนะครับอันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ในที่สุดกูก็เรียกสีสีเขาเรียกอะไรชื่อสีถูกเออนะครับ อันนี้สีบรอนซ์เทานะครับ เราไปนี่ไหมเอ๊ะมินิคลิปที่แล้วกูก็สีบรอนซ์เทาป่ะวะ แต่มันเท่คุณดูดิมันเท่ปะ แม็กนี้มันได้เลยอ่ะ ไอ้สีดำไหมโหโคตรชอบเลยดิ โคตรพอดีอ่ะ หนึ่งนิ้วไม่ถึงอ่ะครึ่งนิ้วสอด ขอเป็นสายซิ่งมาฝากระโปรงคาร์บอนไปด้วยเนี่ย ราคามือสองในไทยมันไอ้ที่ไม่ไม่ใช่รถแท้นะน่าจะเป็นรถย้ายนะครับ ผมไปดูมา มันน่าสนใจดีอะราคามันอยู่ประมาณล้านต้นๆนะก็ถือว่าถูกนะแต่ว่าเห็นเขาน่าจะเป็นรถย้ายเพราะว่าถ้ารถแท้ ราคาล้านหนึ่งมันเป็นไม่ได้หรอกเพราะว่ามือหนึ่งรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณสิบล้านนะครับเก้าล้านเก้าถึงสิบล้านนะ สิบกว่า อันนี้มันแต่งไปในนี้ได้นะครับกลุ่มที่หนึ่งจะเป็นตัวไหน นี่ข้างในมัน ล้อแดงไหมผมมันจะแรงสามเท่า คนใส่หน้ากากคนหนึ่งได้กล่าวไว้ <laughs> สีอะไรดีวะที่มันเข้ากันแบบว่าเข้ากับสีรถเราอะ มันต้องเป็นสีโทนเข้มนี่แหละเนาะ แค่คาร์บอนแม่งไปเรื่องมากเนาะเสียเวลาไปแค่แม็ก ไอ้ยีมาใส่ไปนะครับ เอ้ยเอางี้ดีกว่าแม็กเดิมดีกว่าแต่ว่าขอบเป็นคาร์บอน ไอ้นี่ไงแล้วก็ อะไรเนี่ยเสียเวลาอะไร <laughs> เออไปอย่างงี้ดีกว่าเห็นไหม inner นี่คือข้างในนะครับ แล้วก็เอาอะ เอาที่ขอบอะ นี่ไหมขอบคาร์บอนไหมไม่เอารู้แล้วกูจะเอาขอบอะไร ที่มันจะแดงเยอะไปวะ ใส่เลยเพื่อนเดี๋ยวไปเสียเวลาให้มันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆไหมให้แบบว่าเห็นล้อแม็กหน่อยเวลาไกลๆอะลิเกเอาไว้สัตว์ <laughs> ช่างมันเราอย่าไปอายแค่นั้นอะไม่ใช่รถจริงๆรถในเกมใช่ไหม ก็ไปประมาณนี้ดีกว่าเนาะ อ่ามาข้างนอกแล้วโคตรเท่เลย ไอ้เสียงเริ่มเหมือนซุปเปอร์คาร์มาแล้วเห็นป่ะ ก็ด้วยความอยากรู้นะเว้ยผมก็แบบว่าไปหามาว่าอยากรู้อยากเห็นอะ <laughs> BMW มีเครื่องเท่าไหร่บ้างวะนะครับมันเริ่มต้นที่นี่เลยนะตัว สามสูบนะครับเป็นเครื่องสามสูบเรียงเทอร์โบนะครับตัวนั้นจะวางอยู่ในมินินะครับมีตัวเทอร์โบด้วยกับไม่เทอร์โบด้วยนะจะวางอยู่ในมินิวันอย่างที่เราบอกไปนะครับถ้าใครยังไม่ดูกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วว่ามินิคูเปอร์มันเป็นชื่อรุ่นรถนะครับ ชื่อจริงๆเขาคือมินิแฮชนะครับ แล้วก็รุ่นย่อยมันก็จะมีรุ่นเริ่มต้นแบบว่ามินิวันมินิอะไรพวกนั้นนะครับก่อนจะไปเป็นคูเปอร์คูเปอร์เอสนะครับอืมนั่นแหละ ตัวสามสูบมันจะวางอยู่ใน Mini One ตัวโฉม Gen สามนะครับตัวใหม่กว่าที่เราทำคลิปไปนิดนึงนะครับแล้วก็โฉมที่แบบว่าโหดที่สุดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู คือตัว วี สิบสอง Turbo นะครับตัวนั้นจะเป็นเครื่องของ Rolls-Royce นะครับ ทำไม บี เอ็ม ถึงมี Rolls-Royce อยู่ในครอบครองใช่ไหมเราอธิบายไปแล้วในคลิป Bentley นะครับกลับไปดูได้ขอโปรโมทหน่อย <laughs> เราบอกไปแล้วในคลิป Bentley นะครับว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปซื้อ Rolls-Royce มาแล้วก็เหลี่ยมมานิดนึงนะครับในคลิปนั้นนะ ขับง่ายนะ กดคันเร่งเต็มๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบว่าล้อมันจะฟรีมันจะนู่นจะนี่นะครับ เอ้ยคุณเมื่อกี้ผมว่าผมลืมอะไรไปเว้ย ใช่ไหมกูไม่ได้ใส่ยางมาไอ้สัส <laughs> รถน่าจะยางเดิมนี่ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะครับไม่เป็นไร รถบ้านยางเดิมด้วย <laughs> ใช่ปะวะน่าจะใช่แหละผมยังไม่ได้เข้าไปแต่งยางเลยผมไปแต่งแม็กขยายไซส์ยางแล้วก็ขยายยางไอ้เขาเรียกขยายแม็กแล้วก็ออกมาเลยใช่ปะวะ เชี่ยกูพลาดละ ไม่เป็นไรไม่งั้นนะเห็นป่ะยางเดิมติดรถเขาดีดูดิ โคตรเท่มันเป็นรถที่ผมชอบมากนะแต่ถ้าเกิดเลือกระหว่างสองค่ายคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ Benz เนี่ยคู่แข่งกันเนี่ยผมเลือก Benz ไว้ผมชอบ Benz มากกว่า ถ้าเป็น Benz ก็จะเป็นตัว อี หกสาม นะครับ ซี หกสาม จะเป็นคู่แข่งกับ เอ็ม สาม ส่วน อี หกสาม จะเป็นคู่แข่งกันกับ เอ็ม ห้า เฮียหมดแต่พูดเอ้ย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 อ๋อโทษที ชนรถไถลุงจรเลยแต่ น่ายุบไหมไม่ยุบไม่ยุบ อืม เพราะว่าเขาเรียกนะ อี หกสาม ต้องเป็นตัว S ด้วยนะ อี หกสาม ธรรมดาเป็นรุ่นรถบ้านธรรมดานะครับพอเป็นตัว S ก็คือตัวท็อปนั่นแหละ ชอบมากเดี๋ยวจะหยิบมาเล่นแล้วกันนะครับ เหมือนได้ยินเสียงโบออฟชัดอยู่นะ ไอ้ยี่แม่งคุณจะฟังเสียงดิ ไอ้ยี่แม่งเสียงโบออฟชัดนะเว้ยคันนี้ ในรถได้ยินปะ ในรถก็ได้ยินอยู่นะครับ ชัดก็เท่านั้นนะแม่งโคตรไม่พอเลยอะโบออฟเก็บเนี่ยมันไม่ฟี่ๆให้หน่อยเลยอะ อี เหี้ยต้องเลี้ยวไม่เข้าเลย <laughs> โคตรเท่ อยากรู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่วะตอนนั้นถึงได้เอาเครื่อง วี สิบ มา เกียร์มันยืดเว้ยมันเลยดูเหมือนแบบว่ารถมันขับง่าย ดึงเบรกมือแรงไป ปกติใช้คีย์บอร์ด drift ไปนะครับพอมาใช้แบบว่าอย่างนี้ drift แล้วแบบว่ามันไม่ชินมือ และเกียร์มันก็ชอบลดลงเองเลย มันไม่ได้รอบที่ผมต้องการอ่ะ มันแรงไม่พอเพื่อนต้องแรงกว่านี้ มาทำอะไร <laughs> ตี นี่ไงบรรยากาศเหมือนบ้านเราเราหมอกจางๆไงสัตว์หมอก สองจุดห้า กลับมาอีกแล้วทุกๆสิ้นปีกับช่วงช่วงปีใหม่ redline ที่หน้าไมล์ เก้าพัน เลยนะ วิ่งถึงแล้วเนี่ย <laughs> แต่ของจริงไม่ถึงหรอกนะครับในเกมเราไปขยายฝาสูบมันมาไงขยายรอบมานะครับ หลังไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นนะ คือเนี่ยตั้งใจจะให้หลังมันออกหลังมันไม่ออกเลยไม่รถอะ
You have arrived at your destination.
ไปประมาณนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปทดสอบ top speed ดีกว่านะครับ อ่าทดสอบ top speed ดีกว่านะครับผมลืมใส่ยางจริงด้วยเว้ยผมไปใส่ยางมาแล้ว ก็ไม่ได้เพิ่มมากกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับไม่ไม่มีประโยชน์เลยเว้ยเพราะว่า เดิมๆมันเลี้ยว หกจุดหนึ่ง อ่ะใส่ยางเพิ่มขึ้น หกจุดสาม เองถือว่าน้อยมาก เฮ้ยสู้เขาเบรกหน้า ขับหลังมันต้อง burn โชว์ใช่ปะ เอ๊ะมันกลัวเราเว้ยมันหลบเราให้ <laughs> เราเล่นเนี่ยครับแม่งเขียนสคริปต์ไว้ว่าพอเข้าโค้งอย่างงี้แม่งออกขวาผมแม่งยังงงเลย แต่ล่าได้ใช้เต็มไม่เต็มหน่วยนะ เจ็ดเกียร์เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราสู้เขา เอื่อยแบบเอื่อยมากเลยนะครับอัตราเกียร์แม่งยืดจัดเลย เฮ้ยไกลๆ มันขึ้นเรื่อยๆเลยเห็นไหมดูดิไม่ตันนะเว้ยโห ไม่ไปแล้วนะครับสามเจ็ดแปดเฮ้ยสามแปดศูนย์หน่อยแล้วเพื่อนสู้เขา
Four hundred meters.
ไม่ขึ้น แล้วนะครับได้แค่นี้แหละ <laughs> พอเห็นเลขแปดหน่อยก็ไม่ได้ใช่ไหม
Turn sharp left.
ล่า วี สิบ จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วยรถบ้านด้วย นะก็ไปสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปนะครับบ๊ายบายถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้หน่อยกันนะ Subscribe ไง Subscribe Subscribe เขาทำอะไรกันเนี่ย